สถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ องค์การมหาชน หรือ BDI ร่วมกับศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เปิดเผยผลสำรวจตลาดอุตสาหกรรม Big Data และ AI ของประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบมูลค่าตลาดพุ่งแตะ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท เติบโตต่อเนื่องจากปีก่อนหน้า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ปัญหาขาดแคลนบุคลากรยังเป็นวิกฤตเงียบที่ต้องเร่งแก้ไข ด้าน BDI ประกาศเดินหน้าแพลตฟอร์ม D ทู เปิดให้บริการเต็มรูปแบบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมเปิดตัว ThaiLLM โมเดลใหญ่สุดภายในเดือนนี้
ทางสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่องค์การมหาชนนะคะ เป็นหน่วยงานในกำกับดูแลของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ในวันนี้ค่ะเราก็มีความร่วมมือกับทางศูนย์บริการวิชาการของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ทางสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ถามว่าเราทำอะไรร่วมกันนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ทุกท่านก็ทราบค่ะว่าเทรนด์เรื่อง เอ ไอ กำลังมาแรง แล้วก็เวลาแต่ละประเทศเนี่ยค่ะจะมาดูว่าประเทศไทยน่าดึงดูดในการลงทุนหรือไม่ ก็มีเรื่องตัวเลขหนึ่งที่เขาสนใจกันมากๆ ก็คือขนาดตลาดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดิจิทัลในขณะเดียวกันถ้า drill down ลงมาใน สองสาม ปีนี้ค่ะ เรื่องที่หลายๆประเทศหรือว่าแม้แต่ในอุตสาหกรรมด้วยกันเนี่ยให้ความสนใจมากๆจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ ทีนี้ถามว่าตัวสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ค่ะ เราเพิ่งจัดตั้งมาปีนี้เป็นปีที่สามนะคะ จัดตั้งเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีแรกเนี่ยเราก็มีเริ่มทำการสำรวจเกี่ยวกับเรื่องขนาดของตลาดของเราเรียกตลาดอุตสาหกรรมด้าน Big Data และ เอ ไอ ถามว่าทำไมเราถึงสำรวจสองสิ่งนี้ไปพร้อมๆกัน เนื่องจากว่าอุตสาหกรรม เอ ไอ อะค่ะที่มามันก็จะต้องแบบว่าเวลาจะพัฒนาเทคโนโลยีเรื่อง เอ ไอ สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งของทุกธุรกิจก็คือเป็นเรื่องของต้องมีข้อมูล แล้วเวลาเราพูดถึงข้อมูลนะคะที่จะมาเทรน เอ ไอ หรือมาใช้ในการวิเคราะห์เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในองค์กร หรือแม้แต่ให้ประเทศเนี่ยมามีตัวเลขที่สามารถใช้ในการวิเคราะห์วางนโยบายได้ มันก็เลยเป็นที่มาของการที่สำรวจดูว่าณปัจจุบัน status as is ถ้าประเทศไทยจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยสถานะปัจจุบันเราคืออะไรแล้วก็เราทำการสำรวจปีแรกเนี่ยปีที่แล้ว ปีนี้เป็นครั้งที่สอง methodology ที่เราใช้อะค่ะก็มีการปรับปรุงเพิ่มเติมจากประสบการณ์จากปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยเรามีบริษัทที่เราทำการสำรวจเนี่ยประมาณ สองร้อย บริษัท แล้วก็แต่ก็ไม่ใช่ทุกบริษัทที่ตอบคำถามนะคะ ก็อาจจะยังเป็นว่ามันเป็นเรื่องใหม่ แล้วก็บริษัทจะยังไม่แน่ใจว่าเรื่องการลงทุนมันมีเยอะน้อยทางแบ่งตัวเลขการลงทุนทางด้าน เอ ไอ เยอะน้อยแค่ไหนอะค่ะ แต่ว่าตัวเลขเหล่านี้ค่ะเป็นตัวเลขที่สำคัญที่ทำให้รัฐเนี่ยค่ะรัฐบาลเนี่ยใช้ในการตัดสินใจว่าถ้าเราจะต้องมีเรื่องของการลงทุนของ เอ ไอ เพิ่มขึ้นเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าแล้วก็สร้างผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจให้กับประเทศได้จริงๆเนี่ยตัวเลขนั้นเนี่ยปัจจุบันมีเท่าไหนแล้วถ้ารัฐใส่เงินอัดฉีดเงินลงทุนลงไปทั้งรัฐและเอกชน ขนาดตลาดมันจะขยายไปได้ขนาดไหนค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการทำสำรวจในครั้งนี้ เพื่อที่จะได้ตัวเลขที่เป็น evidence based มาสามารถใช้ในการวางแผนพัฒนาประเทศได้ค่ะตัวของปีที่ผ่านมาค่ะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าล้าน ปีที่แล้วเราก็ได้ความร่วมมือจากทางสภาดิจิทัลนะคะ ที่ช่วยส่งแบบสอบถามให้กับผู้ประกอบการสมาชิก ปีนี้เราก็ยังได้ความร่วมมือเพิ่มเติมด้วย เพราะว่าปีนี้มีบริษัทหลายบริษัท transform ตัวเองจากบริษัทซอฟต์แวร์ธรรมดา เป็นบริษัทที่ทำเรื่อง เอ ไอ เพิ่มมากขึ้น ทางสภาดิจิทัลช่วยเรา pinpoint ค่ะ ชี้เป้าว่ามีบริษัทไหนเพิ่มเติมบ้าง แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ มันอาจจะยังไม่ใช่ทั้ง universe หรือว่าทั้งหมดที่เรามีนะคะ เรากำลังพยายามหาวิชาแนวทางทางวิชาการค่ะ ว่าจะทำยังไงให้มีการจัดเก็บตัวเลขพวกนี้อย่างเป็นระบบเพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันทางสภาดิจิทัลก็แนะนำเราว่าการจะจัดเก็บตัวเลขพวกนี้ก็ควรจะสร้าง incentive เพื่อจะทำให้บริษัทเนี่ยจัดเก็บพวกนี้เพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ ตัวเลข สี่หมื่น ล้านเนี่ยในปีนี้มันบอกไม่ถูกว่ามันเยอะหรือมันน้อย หรือมันมันได้ความเป็นจับต้องได้จริงถึงตลาดหรือยัง เพราะว่าเวลาเราพูดถึง definition ของ เอ ไอ ค่ะ มันก็จะมีทั้งอย่างกว้าง แล้วก็อย่างแคบ อย่างทุกท่านทุกวันนี้ใช้มือถือหรือว่าใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ถ้าบอกมี เอ ไอ ก็อาจจะบอกเป็น broad definition ได้ ถ้าอย่างแคบก็คือเฉพาะบริษัทที่พัฒนาเรื่อง เอ ไอ โดยตรงชัดๆ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ตัวเลขที่เราได้ในปีนี้ เราจะใช้ในการปรับปรุงทั้งวิธีการจัดเก็บ ปรับปรุง definition เพื่อจะทำให้อย่างที่บอกเป้าหมายสุดท้ายเราอยากรู้ว่ารัฐบาลหรือว่าประเทศเราลงทุนในเรื่องนี้แล้วค่ะ มีผลกระทบที่เกิดขึ้นดีนะคะ ในแง่ไหน ในแง่ลงทุนต่างชาติเพิ่มมากขึ้นไหม ในแง่ของการทำให้อันดับตัวชี้วัดต่างๆ ที่ในการวัดประสิทธิภาพของประเทศเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นได้ด้วยหรือเปล่า ปีที่แล้วค่าเฉลี่ยนะคะ ที่ทำทางฝ่ายวิชาการเขาทำมาให้เนี่ยคืออยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของทั่วโลก เพราะฉะนั้นของไทยก็ถึงบอกตัวเลขครั้งนี้ค่ะ ไม่ได้แย่ มันอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างที่บอกว่าเราคิดว่ามันมี room for improvement สำหรับตัวเลขพวกนี้ยังมีอีกมากค่ะ ก็อันนี้ก็อาจจะต้องถามทางสภาดิจิทัลค่ะว่าเพราะเขาจะเห็นบริษัทในตลาดจริงๆอะค่ะอาจารย์
ค่ะ ก็ทิศทางในการพัฒนาเอ่อไปอุตสาหกรรมดิจิทัลโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆเพราะในเรื่องของการให้บริการเอ่อในเรื่องต่างๆเนี่ยจะเริ่มเข้าไปสู่เรื่องของการใช้ เอ ไอ เข้ามาสนับสนุนการให้บริการมากขึ้นแล้วก็โดยที่โดยเฉพาะเรื่องของการทำงานของเอ่อในทุกๆสาขาเอ่อในการการบริการเลยนะต้องใช้ เอ ไอ เข้ามามีส่วนเพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีทิศทางที่ต้องต้องมีแนวโน้มจะพัฒนามากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
อันนี้เป็นงานที่สำคัญที่อันนี้ชี้แจงจากผลทางสำรวจนะคะ ชัดมากอย่างหนึ่งเลยแทบทุกบริษัทตอบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของว่าขาดแคลนคน โดยที่เขาบอกมาด้วยว่าคนแบบไหนที่เขาขาดนะคะ ก็คือจาก สามร้อย กว่าบริษัทเนี่ยครึ่งนึงตอบว่าขาด business analyst แสดงว่าจริงๆแล้วในบริษัทมองว่าตัวเองมีข้อมูล มี มีมี tools เอ ไอ ที่จะใช้ แต่เขาขาดคนที่จะมาวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้น นี่คือครึ่งหนึ่งที่ตอบเลยนะคะ ก็เลยเป็น gap อย่างหนึ่งที่เราเห็นว่าเออเนี่ยคือคือสิ่งที่เราจะต้องร่วมกับทางสภาดิจิทัล เพราะว่า mission หลักๆของทาง BDI ที่จะร่วมกับสภาดิจิทัลค่ะ นอกจากเรื่องทำเรื่องโครงสร้างพื้นฐานแล้วเนี่ยเรื่อง infrastructure จะมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของการพัฒนากำลังคน อย่างที่บอกค่ะเป้าหมายประเทศเรายิ่งใหญ่ค่ะ จริงๆตัวเลขที่เป้าหมายเป็นเป้าหมายประเทศนะคะที่จะพัฒนาเรื่อง เอ ไอ เนี่ยต้องการให้มี user ภายใน สอง ปีนี้ สอง ปีนี้คือ หกเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ ให้มี เอ ไอ user สิบ ล้านคน จากประชากร หกสิบ กว่าล้านคน แล้วก็ต้องการให้มี เอ ไอ professional เก้าหมื่น คน เอ ไอ researcher ห้าหมื่น คน เอาง่ายๆแค่ตัวเลขเราธรรมดาอย่างพวกเราทุกท่านในที่นี้ค่ะ ถ้าสมมติมองว่าเราเป็น user สิบ ล้านคนเหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่ายนะคะ ที่จะทำให้ได้ใน สอง ปี ซึ่งมันก็เลยเป็นภารกิจหลักที่ทางสถาบันกับทางสภาดิจิทัลค่ะกำลังจับมือร่วมกันว่าเราจะ เร่งในเรื่องของเอ่อการเรียนรู้หรือการใช้งาน เอ ไอ ถามว่าไม่ใช่แค่รู้เฉยๆ ไม่ใช่แค่ใช้ ChatGPT สร้างรูปสร้างรายได้ เราอยากจะให้คนของเราอะค่ะประเทศเราเนี่ย สามารถใช้ tools พวกนี้ที่เป็น เอ ไอ tools นะคะในเชิงเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วย ถ้าท่านเห็นอัตราเด็กเกิดใหม่ที่เพิ่งเป็นข่าวในสุดสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะว่าเด็กเกิดใหม่ลดลงครึ่งนึง แปลว่าอัตราประชากรของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีปัญหานี้ไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะ แล้วก็ในช่วงโดยเฉพาะในช่วง สองสาม ปีนี้ค่ะ มันเป็นจุดที่เมื่อ สิบห้า หรือ สิบแปด ปีก่อนตัวเลขคนเกิดในประเทศไทยเราเริ่มลดน้อยลง แปลว่าแรงงานที่จะเข้าสู่ตลาด มันก็จะเริ่มมีจำกัด เราทำยังไงที่จะเพิ่ม productivity ของแรงงานกลุ่มนี้ขึ้นมาค่ะกับแรงงานที่มีอยู่อย่างพวกเราด้วยนะคะ ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเราค่ะ ซึ่งเรื่องการเก็บ Data ค่ะ อาจารย์ทางจุฬาเนี่ยก็มีบอกว่าจะมี recommendation ที่สำคัญเหมือนกัน เรื่องวิธีการเก็บข้อมูลให้มันเป็นระบบมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนกับเรื่อง เพราะว่าลงทุนค่ะ ลงทุนใน infrastructure กับลงทุนในคนอาจารย์ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ โดยเฉพาะลงทุนในด้านด้านคนเนี่ยมักจะเกิดในฝั่งที่เป็นด้านการเรียนรู้ แล้วก็จะทำให้เกิดการลดต้นทุนมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นเมื่อทำให้เกิด ด้านรายได้ในการวิเคราะห์ธุรกิจหรือว่า business analytics ที่ท่านรองบอกไป ด้านนั้นจะทำให้เกิดรายได้ ซึ่งถ้าบริษัทเนี่ยแยกประเภทของรายได้กับเงินลงทุน บริษัทก็จะเห็นเองนะครับ รวมทั้งผู้ถือหุ้นด้วยว่าในเงินลงทุนนี้คุ้มแค่ไหนในการลงทุนด้าน เอ ไอ นะครับ ซึ่งในระยะสั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าลงทุนเนี่ยเกินกว่ารายได้ ส่วนหนึ่งคือว่าต้องลงทุนไปล่วงหน้าในลักษณะของเงินลงทุน ส่วนที่สองคือยังแยกประเภทไม่ไม่เหมาะสมนะครับ ผมเชื่อว่าถ้ามีการแยกประเภทแล้วทางมีการร่วมมือกันนะครับในการเก็บข้อมูลรอบถัดไป ที่ทำให้ สามารถแยกได้ว่าบริษัทเห็นตรงกันว่าแยกรายได้ยังไงเป็น เอ ไอ ลงทุนแบบไหนเป็น เอ ไอ นะครับ ก็จะทำให้มูลค่าของบริษัทในส่วนนี้นะครับเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งทุกคนก็จะเห็นความสำคัญ แล้วก็กระตุ้นให้ทุกคนมีส่วนร่วมมากขึ้นครับ
ถ้าเป็นบริษัทอย่างกลุ่มที่เราสำรวจครั้งนี้ค่ะที่บอกแบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่เป็นลงทุนใน infrastructure เลยค่ะ กลุ่มนี้ชัดเจนมาก อย่างที่บอกอาจารย์บอกว่า incentive หนึ่งที่จะทำให้บริษัทอยากเก็บตัวเลขหรือเผยแพร่ตัวเลขเหล่านี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นผลสะท้อนกลับมาที่ตัวบริษัทเองด้วยว่ามอง คนนอกก็จะมองบริษัทว่ามีการลงทุนใน next generation ของ innovation เทคโนโลยีมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นเนี่ยตัวเลขพวกนี้ค่ะ คือบางบริษัทเนี่ยโดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่ ถ้าเขาอยากจะ transform บริษัทเขา ให้ก้าวกระโดดกว่าเพื่อนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันเขาจำเป็นที่จะต้องลงมีตัวเลขการลงทุนเรื่องพวกนี้เนี่ยที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็ถ้ากลุ่มที่สองค่ะที่บอกว่าเป็นกลุ่มที่เป็นบริษัทผู้ประกอบการที่ไม่ใช่เป็น tech savvy ขนาดนั้นแต่ยังมีให้บริการซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง กับในการให้บริการทั่วๆไปและการการใช้งานแบบซอฟต์แวร์เดิมๆอะค่ะก็ต้องเพิ่มฟีเจอร์เรื่อง เอ ไอ เข้าไป เอ ไอ ที่เขาเพิ่มเข้าไปค่ะมีตั้งแต่เรื่อง เอ ไอ ของการวิเคราะห์ แล้วก็ เอ ไอ ที่เป็นเรื่อง generative เอ ไอ ที่มาช่วยทำให้เรื่องของการภาษาเรื่องการใช้งานทำงานได้ง่ายขึ้น ส่วนกลุ่มสุดท้ายอะค่ะเป็นกลุ่มที่มันจะเป็นกลุ่มที่เป็น System Integrator หรือเป็น Consultant กลุ่มนี้เขาไม่ได้เป็นคนที่เพิ่ม เอ ไอ ในตัวเขาเอง แต่เขาเป็นคนที่เหมือนเป็น matchmaker และการเอา tools ต่างๆ มาให้บริษัทอื่นๆใช้งาน ซึ่งถ้าถามอะค่ะทั้งสามกลุ่มเนี่ยมีพัฒนาการในเรื่องของการลงทุนด้าน เอ ไอ เพิ่มขึ้นทั้งสามกลุ่ม